เฮ้ย
อันนี้หอย แต่มีปูเสฉวนอยู่ในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เก็บไปนะคะ เดี๋ยวดูน้องๆเดิน
เอาไหม
เปลือกนั้น เปลือกอันนั้นเดี๋ยวจะบาดหนูเอาลูก ดู เดี๋ยวดูน้องเดิน เดี๋ยวป้าวาง เออ เดี๋ยวป้าวาง เดี๋ยวดูน้องน้องเดิน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เดินไปแล้ว เดินกันไปแล้ว
รับตัวได้
เดินกันไปแล้ว น่ารัก ไปแล้ว น้องเดินไปแล้ว เออ เวลาเก็บเปลือกหอยน้องต้องดูด้วยมีตัวปูหรือเปล่าลูก เนี่ย ปูเสฉวนนะ เขาอาศัยอยู่ในเปลือกหอย น่ารักไหม เดี๋ยวเขาก็มุดทรายลงแล้วลูก ไปแล้ว
บ๊ายบาย ทำไมน้องคนนี้ยังไม่มุดอ่ะ โอ้ โอ้ คน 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 โอ้ ไปแล้ว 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 บ๊ายบาย ไปอยู่ให้ดีนะ อย่า